สวัสดีค่ะ น้องเมอร์ซี่นะคะ พี่อิงค่ะ วันนี้นะคะน้องเมอร์ซี่จะพาทุกๆคนนะคะ รวมถึงพี่อิงด้วยไปดูสารคดีการขี่ม้ากันนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอเขามาประทับร่างเราสองคนก่อนใช่ไหมคะพี่อิง
ใช่แล้วค่ะ
พร้อมหรือยังคะหนึ่งสองสาม
ข้าจะเข้าร่างเจ้าแล้วนะ
เรามาอยู่ในร่างนี้ได้ไง โอ้ มาแล้ว <coughs> ทำไมเสียงเราเป็นอย่างนี้
มาแล้ว
มาแล้ว เออ เพราะฉะนั้น
ท่านมาแล้ว
ไปดูกันเถอะ ช้อปปิ้งกัน โอ้ ทำไมมาที่นี่มันไม่คุ้นเลย
ในโลกของเราม้ามีค่ายิ่งกว่าทองคำ เพราะทองคำเราก็หามาได้ แต่ม้าเพียงร้องฮี่มันก็มา
และในตอนนี้ผมก็เจอกับสิ่งที่แปลกประหลาดมาก
ใช่
คนที่นี่เขาไม่มีหัวครับ
น่ากลัวนะ
ผมจะไปถามเขานะว่าเป็นยังไงบ้าง
เราเพิ่งรู้ว่ามนุษย์โลกเขาชอบอยู่กันโดยไม่มีหัว
อยู่ตั้งนานสบายดีหรือเปล่า
เพราะพวกเขาบอกว่าไม่อยากหนักหัวใคร
เฮ้ย เป็นไง สบายดีไหม
ก็ดีนะ
เห็นว่าก็คงตอบไม่ได้เพราะเขาไม่มีหัว
เดี๋ยวต่อไปคงจะมีมนุษย์สายพันธุ์ไม่หนักแขนหรือไม่หนักขาใคร
ก็รู้สึก ประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
แต่ก็ดีนะ
คนไม่มีหัว แถมยังยืนนิ่งต่างหาก ผมอยากเรียนมา ตอนนี้
ขณะนี้
มันเราจะเจอ
การขี่ม้าจะว่าง่ายก็ง่าย
เจออุปสรรคอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถ
จะว่ายากมันก็ยาก และในความยากนั้นก็ต้องทำให้ง่าย
เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อีกวิธี
ก็ลงไปย้ายม้าออกจากกันสิจ๊ะ
คือ ยกม้า
ยกมาเองนะครับ
คุณรู้หรือไม่ว่าม้ามีมากกว่า 300 สายพันธุ์บนโลกนี้ และพันธุ์ที่เราขี่นี้มีชื่อว่าม้าฮีโฮ และก็เป็นม้าสายย่อด้วยนะจ๊ะ เอาย่อย่อย่อเฮ เอาย่อย่อย่อเฮเฮ
นานี้ เรากำลังจะไปช้อปปิ้งแต่ดูผู้คนบนดาวสิ เขาใช้สองขาเดิน แต่เรามาจากดาวดวงอื่นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้หกขาเดิน เพราะฉะนั้นเราจะไม่เหมือนคนอื่น เราจะแปลกแหวกแนว เพราะเราคือชาวดาวอรุณจุ๋ย
เอาเด็กแว้นหลบไป เนี่ยสกอยตัวแม่จากดาวอลึกจึกจื๋ยห่อม้ามาเองเลยนะ <laughs>
การเลือกม้าที่เราจะเอาไปขี่ได้ เราต้องดูหน่วยก้าน กล้ามขาต้องเหมือนขาของเจ้าของ นั่นแหละ และที่สำคัญสีม้าต้องแมทกับชุดเรา เพราะฉะนั้นเวลาถ้าใครจับภาพเรามันจะไม่สวยเอาได้ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการเลือกม้าและม้าที่หางปุยสวยงามและตูดใหญ่เพื่อให้เราจะได้ตบมันเวลาไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆอะไรแบบนี้
คุณรู้หรือไม่ว่า ม้าผู้ชายมีฟันมากกว่าม้าผู้หญิง
จะไปได้ไหมเนี่ย
แต่จะเป็นม้าหญิงหรือม้าชายนั้น
สวยแล้วนะครับ
นั้นก็คึกคักเหมือนกันค่ะ
ม้าดำ
เพราะพอสำเภากลางใบเมื่อม้าคึกคัก
วิธี
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
นำม้า
แต่ถ้าติดลมก็
ไปได้
ยอยกเท่านั้นนะจ๊ะ <laughs>
ยกม้านั่นเอง ตอนนี้ เรากำลังจะผ่าน
ทุ่
ทุ่งหญ้า
งหญ้าสวรรณา ซึ่งเต็มไปด้วย ดอกไม้นานาชนิด แต่ห้ามเข้าไปใกล้เชียว มันอาจจะเกิดอันตรายได้แบบนี้
เพราะดอกไม้สวยๆเหล่านี้อาจจะมีพิษ ที่ใช้ป้องกันตัวเองจากภัยร้ายต่างๆ ต่อไปจะเป็นวิธีการควบคุมม้า ก่อนอื่นขั้นแรกเราต้องทำความคุ้นชินกับม้าของเราก่อน เพราะว่าเวลาเราขี่ม้าไปนั้น เราจะไม่ให้มันเครียดนะครับ เพราะเวลาอากาศร้อนอย่างนี้ ยิ่งเราไป ตีมันหรืออะไรอย่างนี้ ยิ่งจะทำให้ม้าเครียดเข้าไปใหญ่ เราต้องค่อยๆควบคุม ตอนแรกไป อย่างช้าๆ และทีนี้พอเขารู้สึกอยู่ตัวแล้ว เรา อาจจะอยากเพิ่มความเร็วเราค่อยกระตุ้น มันด้วยการตี ตี ไป ไปจะมาเพื่อไป
ชาวลึกจึกจื๋ยเป็นคนรักม้าค่ะ ไม่รักม้า และจะให้ไปรักแมวที่ไหน
ได้ยินว่ามีมนุษย์สายพันธุ์ใหม่อยู่แถวนี้
<laughs>
ซึ่ง ทำไมเป็นอย่างนี้
ผิวของเขา
ผมเขาไม่มีผิวของเขาสีโอรสและมันวาว
ช้อปปิ้งไม่ต้องแล้วค่ะ
ซึ่ง น่ากินเหมือนเค้ก
แค่ขี่ม้าชมมนุษย์สายพันธุ์ต่างๆที่ข้างกระจกก็เพลินแล้วค่ะ
สายพันธุ์ต่อไป
อุ้ย
มนุษย์นี่ก็แปลก
สายพันธุ์ดำ
อุ้ยผมเหมือนกันเลย
ชอบยืนโชว์ตัวอยู่ในกระจก
ซึ่ง ดำเลี่ยมเลย
<laughs> คิดว่าอยู่เดอะเฟสหรือไง
มีอวตารด้วยนะ
ต่อไปเขามีผม
เขียวเชียว
ต่อไปเขามีผมด้วย แต่เขาไม่มีใบหน้า แล้วก็อาจจะแปลกใจว่าทำไมเขาไม่มีใบหน้า และ จุดๆๆเรากำลังจะผ่านดาวดวงหนึ่งที่เต็มไปด้วยนักรบ และตอนนี้เราอยู่กับกัปตันอเมริกาและซูเปอร์แมน แต่เราจะยังทักทายเขาไม่ได้ เพราะเขากำลังเครียดกับภารกิจหน่วยกู้ภัย ที่เขาจะต้องไปดับเพลิงที่สหรัฐปากีสถาน
อ้าว นั่นมนุษย์พันธุ์จิ๋วกับม้าฮี่ห้อพันธุ์เล็ก ตลกสุดๆ
ข้าว่าวันนี้เรามาขี่ม้าได้แบบว่าโอ้โหสุดยอดมากเลย นี่มันคือการ ซ้อมขี่ม้าในหลายๆพันรอบที่ฉัน ชวนม้าน้ำตาลมาขี่และเจ้าของสุดสวย และที่เราซ้อมไปนี่เราจะไปแข่งระดับ จักรวาล ที่จะมีทั้งดาวพลูโตมาแข่งที่เขาจะใช้ม้าฮี่ห้อ
ตอนนี้ ซึ่ง ขณะนี้เราก็อยู่ที่ปาปัวนิวกินี
จากปาปัวเราขี่ม้ารัวๆกับดาวอลึกจึกจีกันก่อนนะคะ จะมืดแล้ว
เจ้ามานี่สิ ข้ามีอะไรถาม
ว่า
เจ้ามาเนี่ย จะได้ช้อปปิ้งหรือซื้ออะไรกลับบ้านบ้างไหม
ข้าก็อยากจะเข้าไปในร้านอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
แต่ข้ารู้สึกว่าคนที่นี่เขาดูแปลกๆกันนะสิ
ใช่ ข้าก็ว่า แต่ข้าว่าก็จะซื้อเหมือนกันนะ เสื้อผ้าสวยดี แต่ลืมเอากระเป๋าตังค์มา อยู่บนดาวนู่น ข้าลืมเอามา แต่ข้าว่าอยู่ล่างนี้ไม่สบายเลยอ่ะ ข้าจะกลับบ้าน เจ้าจะกลับพร้อมข้าไหม
ข้าก็ว่าข้าก็อยากกลับมานานแล้วล่ะ
เอาพร้อมนะ
สวัสดีค่ะ
เย้ กลับมาแล้ว
โอ้ เวียนหัวมากเลยนะคะ ไปอยู่ดาวดวงเมื่อกี้มาดาวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
รู้สึกกลับมาที่นี่ก็ดีเหมือนกันเนาะ
เพราะฉะนั้น ใช่ดีมากๆเลยค่ะ
อ่า
เมอร์ซี่ว่าเรามาขี่ม้าแบบนี้โอเคกว่านะคะ
โอเค
วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าหาย ไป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 
เราเจอลูกด้วย